เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ ดัชนีเมื่อวานนี้ก็ยกจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของวันขึ้นมาได้นะคะทำให้เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยปรับค่าบวกได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับตรงกันข้ามนะคะ ก็คือลงมาต่ำกว่า zero line เป็นวันแรกนะคะ การฟื้นตัวที่ผ่านมาเราก็เลยมองว่ายังอยู่ในภาวะที่ยังเปราะบางอยู่นะคะ น่าจะยังไม่ขึ้นจริงนะคะ ก็คิดว่าการที่ตั้งรับนะคะยังไม่แนะนำให้ให้ให้เข้าตามตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าจะเก็งกำไรเนี่ยควรจะรอให้มีการปรับลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยก็ยังคงจำกัดนะคะ ถ้าขึ้นไปยังมองที่ หนึ่งสี่สองศูนย์ กับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะคะ ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ก็ให้ถือเป็นจุดจุดถอยนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว เอ โอ ที นะคะ เอ โอ ที เนี่ยจะเห็นว่าภาพรวมในระยะยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ โดยที่ล่าสุดเนี่ยการพักตัวลงมามาแตะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ เมื่อวานก็ยก low ขึ้นมาแล้วปิดที่ high ของวันนะคะ พร้อมกับการปรับค่าขึ้นของ อาร์ เอส ไอ นะคะ ก็แนวโน้มก็น่าจะยังอยู่ในช่วง rebound แนวรับของ เอ โอ ที จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ แนวต้าน สองร้อยสิบ กับ สองร้อยสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถัดมาเป็นเอราวัณนะคะ เอราวัณนี่ก็จะเห็นราคาที่ไหลลงมาตั้งแต่กลางเดือนก่อนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวหลังจากที่ลงมาแตะแนวรับเส้น สองร้อย วันนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันฟื้นตัวขึ้นมานะคะ คาดว่าจะดีดตัวกลับจากบริเวณนี้ได้นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง ต้าน ห้าบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทหกสิบหก ตัวสุดท้ายเป็น Global นะคะ ตัวนี้เนี่ยแรงซื้อหนุนนะคะ ได้ราคาก็ขยับขึ้นมาจนแท่งเทียนเป็น bullish engulfing นะคะ รวมถึงสัญญาณหนุนจากตัวของ modified stochastic ที่วกตัวขึ้นออกจากเขต oversold ได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ให้สัญญาณซื้อในทันทีนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะตัดสัญญาณขึ้นมาในเร็วๆนี้นะคะ แนวรับของ Global ก็จะอยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบ นะคะ แนวต้านแรก สิบเก้าบาทสี่สิบ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้จะมีอีกจุดหนึ่งที่ ยี่สิบ บาทนะคะวางจุด cut loss ที่ สิบแปดบาทยี่สิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ